สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกระบายสีเซตกันนะคะสำหรับแผนภาพเวนหลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วว่าการระบายหรือการเฉดแผนภาพเวนเนี่ยนะคะจะทำให้เรารู้หรือเราทราบบริเวณที่แสดงเซตนั้นๆนะคะ Union Union คืออะไรนะลูก Union คือรวมอันแรกเลย A Union B A Union B ก็คือเอา A รวมกับ B ซึ่งในที่นี้นะคะเซต A เล็กกว่าเซต B หรือ A เป็น sub B เพราะฉะนั้นในที่นี้ A union B จะได้เซต B ใช่ไหมคะ ดูข้อที่สอง A intersect B คือตรงที่ซ้ำกันของ A กับ B ในที่นี้ A เล็กกว่า B นะคะ เพราะฉะนั้น intersect กันก็จะได้ตัวที่เล็กกว่า ได้ตัวที่เล็กกว่าคือได้ตัว A ได้ตัวที่เล็กกว่านะคะ เพราะว่าเอาตรงที่ซ้ำกันฮะ นั่นก็คือเล็กซ้ำกับตัวใหญ่จะได้ตัวเล็กนะคะ ถ้าตัวเล็กยูเนียนกับตัวใหญ่จะได้ตัวใหญ่นะ อ่ะต่อไป A union B แล้ว prime เราทำตัวนี้ก่อนนะคะ A union B เราได้ตรงนี้เนาะได้ A กับ B ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น prime แปลว่าไม่เอา พอไม่เอาก็คือได้พื้นที่ด้านนอกนะคะ ได้พื้นที่ด้านนอกทั้งหมดเลย ได้พื้นที่ด้านนอกทั้งหมดเลย ต่อไป A intersect B แล้ว prime A intersect B เนี่ยในที่นี้เล็กซ้ำกับใหญ่ได้เล็กฮะเพราะไม่เอาตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ด้านนอก ด้านนอกตัวเล็กนะคะ ด้านนอกตัวเล็ก เพราะว่า A intersect B เนี่ยได้วงเล็กคือได้วง A พอไม่เอาก็ได้ตัวข้างนอกทั้งหมดเลย ได้ตัวนี้นะคะ ต่อไป A prime intersect B prime นะคะ นักเรียนคะตามกฎที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยนะ ตรงนี้มันจะได้อะไรคะ A union B ทั้งหมด complement ใช่ไหมลูก ทั้งหมด complement นะคะ อ่ะ เราก็แสดงว่าตรงนี้ได้ A union B ทั้งหมด complement ก็จะได้เหมือนกันกับข้อห้า ได้เหมือนกันกับข้อห้านะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ทราบกฎนี้จะทำข้อนี้ยังไง เราลองมาใส่ตัวเลขลงไป สมมติข้างนอกคือเลขพื้นที่เลขหนึ่ง เลขสอง และในสุดคือพื้นที่เลขสาม อ่ะเราจะทำ A prime A prime คือไม่เอา A ไม่เอา A ก็จะเป็นพื้นที่ตรงส่วนของเลขหนึ่งกับเลขสอง intersect B prime B prime คือไม่เอา B ตรงนี้นะคะไม่เอา B ตรงนี้คือ B ไม่เอา B ก็คือเหลือพื้นที่ตรงเลขหนึ่ง intersect คือเอาตัวที่ซ้ำกัน สองตัวนี้ซ้ำกันคือพื้นที่ตรงเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันได้เป็นพื้นที่ด้านนอก พื้นที่ด้านนอกของ B กับ A ตรงนี้ออกไปเลยนะคะ ซึ่งจะเท่ากันกับพื้นที่ในข้อสามนะคะ เท่ากันกับพื้นที่ในข้อสามโอเค ต่อไป A U A prime union B prime ถ้าเราได้สมบัติมันเราจะรู้ว่าตรงนี้คือ A intersect B แล้ว prime เพราะมันก็จะระบายสีได้เหมือนกับข้อที่สี่นะคะ ได้เหมือนกับข้อที่สี่ ส่วนใครที่ทำแบบนี้หรือจำกฎไม่ได้นะคะ ก็สามารถจะแทนพื้นที่นะคะ เป็นเลขหนึ่ง สอง สาม เหมือนกับข้อเมื่อกี้ได้นะคะ เหมือนกันกับพื้นที่ในข้อสี่นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด A intersect A prime A คือพื้นที่ตรงนี้ intersect กับ A prime A prime คือไม่เอา A ค่ะ แสดงว่าไม่มีที่ซ้ำกันเลย ข้อนี้ไม่ต้องระบายนะคะ เพราะคำตอบของมันคือเซตว่างค่ะ ต่อไป B prime union B B prime ก็คือนอก B union คือรวมกับหรือระบายกับ B ก็ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ ได้ทั้งหมดเลย นั่นคือ B prime union กับ B ต้องได้อะไรลูก ได้ทั้งหมดก็คือ universe นะคะ ได้ทั้งหมดคือ universe universe มาฝึกระบายต่อนะคะ A union B ข้อนี้ A อันนี้เราเรียก A ว่าเป็น disjoint set นะคะ A กับ B เพราะว่าไม่มีส่วนที่ร่วมกันเลย เพราะฉะนั้นก็ระบายไขระบายมันแบบนี้ได้เลยฮะข้อสอง A intersect B มีที่ซ้ำกันไหมคะ ไม่มีแปลว่าเป็นเซตว่าง นั่นคือไม่ต้องระบาย ต่อไป A union B prime ถ้า A union B เป็นแบบข้อหนึ่งนะคะ prime คือไม่เอาตรงนี้นั่นเองค่ะ ก็จะได้พื้นที่ด้านนอก A กับ B ได้พื้นที่ด้านนอก A กับ B นะคะ ข้อ สี่ A intersect B prime ในที่นี้ A intersect B จากข้อ สอง มันเป็นเซตว่างเนาะลูกเนาะ เพราะฉะนั้น A intersect B prime ก็คือไม่เอาเซตว่างแปลว่าเอาหมดเลย เอาหมดเลยนะฮะ ข้อ ห้า A prime intersect B prime จากข้อที่แล้วได้หรือยังคะ มันคือ A union B ทั้งหมด prime เพราะฉะนั้นก็จะได้เหมือนกับข้อ สาม ก็คือได้พื้นที่ด้านนอกนะคะ ด้านนอก A กับด้านนอก B ต่อไป A prime union B prime ก็คือ A intersect B แล้ว prime เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ทั้งหมดเลยเหมือนกันกับข้อ สี่ เพราะอันนี้ A กับ B ไม่มีส่วนที่ซ้ำกันเลยนะคะ ต่อไป A prime intersect B prime อันนี้ได้เซตว่างไม่ต้องระบาย และ B prime union B อันนี้ได้ universe ใช่ไหมฮะ ได้ universe B prime คือไม่เอา B union กับใน B เพราะฉะนั้นก็นอก B กับใน B รวมกันก็คือใช่หมดเลยนะคะอ่าต่อไป ข้อต่อไปเนี่ยเขาจะให้รูปภาพหรือว่าให้แผนภาพเวนที่ระบายสีมาเรียบร้อยแล้ว ให้เราเขียนว่ามันแสดงเซตใดนะคะลูก ให้เราเขียนว่าแสดงเซตใด ข้อหนึ่งสังเกตว่าระบายตรงสีฟ้าเนี่ยเอาหมดเลยยกเว้นตรง B แปลว่าข้อนี้คืออะไรคะ B prime นะคะ ข้อนี้ล่ะลูก เอาข้างนอก ข้างนอกหมดเลย นอกอะไร นอก A กับ B ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น A union B A union B ก่อน A union B คือตรงนี้ แล้ว prime คือไม่เอา เพราะฉะนั้นข้อนี้คือ A union B ทั้งหมด prime ข้อนี้ล่ะคะ ข้อนี้คือ อันนี้ A อันนี้ B ใช่ไหมคะ เอาใน A เอาใน A แต่ไม่เอาใน B เพราะฉะนั้นก็จะเป็น A intersect B prime ก็คือเอา A นะคะไปซ้ำกับไม่เอา B เพราะอันนี้ไม่เอา B ใช่ไหมคะ มันก็เป็น A intersect B prime ต่อไปข้อ สี่ เอาหมดยกเว้น B ก็คือ B prime ข้อ ห้า เอาหมดเลยข้างนอกยกเว้นตรงนี้ ตรงนี้คือตรงที่ A กับ B ซ้ำกัน A กับ B ซ้ำกันคือ A intersect B ค่ะ เอาข้างนอกหมดเลยก็คือ prime อันนี้ล่ะ เอาอยู่ใน A แต่ไม่เอาใน B แต่ไม่เอาไม่มีใน B นะคะ ใน A เนี่ยเอา A นะ แต่ไม่เอาที่อยู่ใน B ก็ intersect กับ B prime นะคะ A intersect B prime ต่อไปวงนี้ข้อ เจ็ด เอา A หมดเลย เอา A หมดเลย แปลว่า A union หรือรวมกับ อันนี้เอาแค่ตรงที่ซ้ำกันของ B กับ C ก็คือ union กับ B intersect C นะฮะต่อไปข้อ แปด A แน่ ๆ ใช่ไหมคะ A แต่ว่าไม่เอา B กับไม่เอา C ก็คือ intersect กับ B prime intersect C prime นั่นเองนะคะ ไม่เอา B กับไม่เอา C เอาใน A เอาใน A แต่แต่ก็คือและนั่นเองลูก ไม่เอา B และก็ไม่เอา C เพราะนั้นก็คือ intersect นะคะ ต่อไปข้อ เก้า ข้อ เก้า เอาหมดเลย ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นตรง A กับ B ที่มันซ้ำกัน แปลว่าอันนี้คือ A intersect B prime ข้อ สิบ ล่ะ นิดเดียวตรงนี้ซ้ำกันหมดเลย นิดเดียวจริงๆ ซ้ำกันหมดเลยก็เป็น P intersect Q intersect R นะคะ ดูชื่อเซตด้วย สิบเอ็ด ล่ะ เอาข้างนอกหมดเลย แต่ไม่เอาใน P ใน Q ใน R เพราะก็จะเป็น P union Q union R ทั้งหมด prime ฮะข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด โอ้ยเอาอะไรหมดเลยคะนี่ เอาเซต R หมดเลยเซต R แล้วก็เอาตรงที่ซ้ำระหว่าง P กับ Q แปลว่าเป็น P intersect Q P กับ Q ซ้ำกันคือตรงนี้นะคะ แล้วก็เอา R หมดเลย เอา R หมดเลยก็คือ union R union R ข้อ สิบสาม เอาข้างนอกหมดเลย เอาข้างนอกหมดเลย นอกอะไร นอก P นอก Q นอก P นอก Q เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ P union Q prime ต่อไปข้อ สิบสี่ เอาอะไรหมดเลยคะ เอา Q ใช่ไหม ก็เป็น Q แล้วไปเอาตรงไหนอีกก็คือ union เอาตรงที่มัน overlap หรือคาบเกี่ยวระหว่าง P กับ R ก็คือ P intersect R P intersect R นะฮะ ต่อไปข้อ สิบห้า เอาตรงไหน P overlap กับ Q P overlap กับ R Q overlap กับ R แล้วเอาทั้ง สาม ซีกเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือ P intersect Q ก็คือซ้ำกับ Q union กับตรงที่ P ซ้ำกับ R union กับตรงที่ R ซ้ำกับ Q ซ้ำก็คือ intersect นะคะ ก็จะได้พื้นที่ สาม ที่ พื้นที่ สาม ที่ เอาละต่อไปข้อที่แปดโอ้ข้อที่แปดเนี่ยบอกว่าให้สมาชิกแบบแจกแจงมานะคะ A union union คือรวมกันก็ได้ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งตรงไหนซ้ำเขียนครั้งเดียว A union B แล้ว prime แปลว่าไม่เอา A union B แล้วไปเอาในไหนเอาใน universe ไม่เอาลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแสดงว่าเหลือ ลบสองกับสองนะคะ ข้อที่สอง A prime คือไม่เอา A ไม่เอา A แล้วไปเอาในไหนคะเอาใน universe ไม่เอาลบหนึ่งกับศูนย์ก็จะเหลือหนึ่ง สอง ลบสองนะคะ B prime ไม่เอา B ค่ะไม่เอา B คือไม่เอาหนึ่งกับศูนย์ก็จะเหลือสอง ลบหนึ่ง ลบสอง A prime intersect B prime ได้อะไรคะ A prime เรามีแล้ว B prime เรามีแล้ว intersect คือเอาตัวที่ซ้ำได้อะไรคะสองกับลบสองเนาะก็ตอบไป ต่อไป A intersect B เอาตัวที่ซ้ำและของ A กับ B ก็คือศูนย์ข้อสาม A intersect B แล้ว prime A intersect B แล้ว prime แปลว่า A intersect B นี่คือศูนย์ใช่ไหมคะ prime คือไม่เอาศูนย์แต่ไปเอาใน universe ก็เหลือหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ลบสองนะคะต่อไป A prime union B prime A prime union B prime หนึ่ง ลบสอง สอง เมื่อกี้มันลบออกไปนะคะ A prime union B prime อันนี้ A prime อันนี้ B prime union คือเอามารวมกันตัวไหนไม่มีเอ้ยตัวไหนซ้ำกันเขียนแค่หนึ่งครั้งลบสองซ้ำกันเขียนแค่หนึ่งครั้งนะคะในสองเซตนี้นะต่อไป A union C A union C A กับ C union กัน union กัน A กับ C ตัวไหนซ้ำกันเขียนหนึ่งครั้งได้ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะคะลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งต่อไป A union C แล้ว prime ก็คือไม่เอา A union C ก็จะเหลือสองกับลบสองนะคะ C prime ไม่เอา C ไม่เอา C ไม่เอา C C คือลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งไม่เอาลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเหลืออะไรคะสองกับลบสอง A prime intersect C prime A prime คือตัวนี้ค่ะ C prime คือตัวนี้ดูตัวที่ซ้ำกันได้อะไรเอ่ยสองกับลบสองต่อไป A intersect C A intersect C ดูตัวที่ซ้ำกันของ A กับ C นะคะก็จะเป็นลบหนึ่งกับศูนย์ A intersect C prime คือไม่เอาไม่เอาลบหนึ่งกับศูนย์ก็เหลืออะไรคะลบสอง หนึ่ง สอง ต่อไป A prime union C prime โอ้ยอ่า A prime คือตรงนี้ union C prime คือตรงนี้ union คือเอามารวมกันนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง ลบสอง ข้อ แปด A prime union C prime ได้ หนึ่ง สอง ลบสอง U prime ก็คือ universe ไม่เอา universe ก็ต้องได้เซตว่าง ก็ต้องได้เซตว่างนะคะสังเกตดูนะคะ สองข้อนี้คำตอบเหมือนกัน นั่นคือ A intersect B prime เท่ากับ A prime union B prime นะคะเรียนสังเกตเหมือนมันกระจาย prime มาได้แต่ intersect ต้องเปลี่ยนเป็น union นะคะแล้วสองข้อนี้เหมือนกันค่ะ แปลว่า A union B แล้ว prime จะเท่ากับ A prime intersect B prime เหมือนกันนะคะ กระจาย complement เข้าไปได้แต่ union เปลี่ยนเป็น intersection นะคะอ่าต่อไปข้อที่ เก้า จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ A prime intersect A เรามากระจายข้อนี้กระจาย prime เข้ามาให้มันได้ ตรงนี้ก็จะเป็น A prime แล้ว prime intersect เปลี่ยนเป็น union A prime ใช่ไหมคะ กระจาย prime เข้ามา A prime prime ก็ได้ A union กับ A prime นะฮะ A union กับ A prime ได้อะไรคะ เอา A และไม่เอา A มารวมกันก็ได้ universe เพราะรูปอย่างง่ายข้อนี้คือ universe นะคะ เอาละต่อไป ข้อนี้เหมือนกันกระจาย prime เข้ามา กระจาย prime เข้ามานะคะ ก็จะเป็น A prime มันมี A prime นะ แล้ว prime อีกทีหนึ่ง intersect ต้องเปลี่ยนเป็น union ค่ะ B prime แล้ว prime อีกทีหนึ่ง เพราะเรากระจาย A ตัว prime เข้ามาใช่ไหมคะ union กับ union กับ A union B แล้ว prime นะคะอ่ะเพราะฉะนั้น A prime prime ก็ได้ A B prime prime ก็ได้ B A union B รวมกับ A union B prime ก็คือเอา A union B รวมกับไม่เอา A union B เพราะฉะนั้นข้อนี้เหมือนคล้ายๆข้อหนึ่งก็คือได้ universe นะฮะ ต่อไปข้อที่สาม A union อ่ะ A union อย่างนี้เรากระจาย A union เข้ามาให้ได้นะคะ แต่ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมาย intersection เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น A union A Intersect กับ A union B intersect กับ A union B A union A ตัวเดียวกันได้ A intersect กับ A union B นะคะก็คือตรงพื้นที่ A ซ้ำกับพื้นที่ A รวม B แปลว่าตัวที่ซ้ำกันคือตัวไหนคะ คือตัว A เพราะฉะนั้นรูปอย่างง่ายข้อนี้คือตัว A นะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สิบ เติมช่องว่างต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ I เป็นสมาชิกตัวนี้เป็นสมาชิก ในนี้มี I หรือยัง ยังก็เติม I ลงไปนะคะ อ่ะเขาบอกว่าเป็นสับเซตตัวนี้ต้องเป็นสับเซตของตัวนี้ แปลว่าในในนี้ค่ะจะต้องมี หนึ่ง สาม ห้า เก้า หก มี เก้า แล้วมี ห้า แล้ว ขาดอะไรคะ หนึ่ง สาม หก นะคะก็เติมลงไป intersect กันแล้วได้ ห้า ข้อสาม intersect กันแล้วมันได้ ห้า แสดงว่าเซตแรกต้องมีเลข ห้า นะคะ ตัวต่อไปข้อที่สี่ intersect กัน สอง เซตนี้ intersect กันแล้วต้องได้ลบหนึ่งกับหนึ่ง ตรงนี้มีลบหนึ่งแล้ว แปลว่าตรงนี้ต้องมีลบหนึ่งด้วย นะคะ ต่อไปได้หนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่ง ตรงนี้ยังไม่มีก็เติมหนึ่งลงไป ข้อห้า union กันแล้วได้หนึ่ง แปด เจ็ด โอ้เปลี่ยนโจทย์ให้ด้วยนะคะ โจทย์ผิดนะคะ ตรงนี้คือ intersect กันนะคะ intersect กันได้หนึ่ง หนึ่ง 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 แปลว่าต้องมีหนึ่งนะคะแปดกับเจ็ดมีแล้วเรียบร้อย แปลว่าแล้วตรงนี้ต้องได้แปดนะคะ ได้แปด เปลี่ยนโจทย์เป็น intersection นะคะ ถ้าเป็น union มันจะไม่มีคำตอบนะคะ ข้อนี้ ต่อไปข้อหก union กัน ต้องได้เจ็ดอ่ะเจ็ดมีแล้วแปดมีแล้ว union คือรวมนะลูกเก้ามีแล้ว ขาด ศูนย์ ศูนย์มีในเซตแรก แปลว่าต้องมีใน union สามมีใน union แปลว่าต้องมีในเซตแรกด้วยนะคะ ต่อไปข้อเจ็ด union กัน union ต้องได้หนึ่ง สาม ห้า หก ศูนย์ใช่ไหมลูก แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นศูนย์ฝั่งนี้ต้องเป็นหนึ่ง เป็นห้าได้ไหมทันไหมคะ ข้อแปดต้องได้อะไรเอ่ย union แล้วมีแปดแปลว่าตรงนี้ต้องมีแปด ฝั่งซ้ายยังขาดเลขหนึ่งเลขสี่ ต่อไปข้อเก้าถ้า x อยู่ใน A intersect B x อยู่ใน A intersect B แปลว่า x เนี่ยต้องอยู่ใน A และนะคะมันคือตรงที่ซ้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน A และอยู่ใน B ข้อ สิบ X อยู่ใน A union B ถ้าอยู่ใน A union B แปลว่าอยู่ใน A ก็ได้ หรืออยู่ใน B ก็ได้นะคะอ่าฐานะต่อไปข้อ สิบเอ็ด ให้เราเขียนแผนภาพเวนแสดงต่อไปนี้ มี universe A ถึง K เซต A B C เราลองดูซิมันมีตัวที่ซ้ำกันทั้งสามเซตไหมนะคะ เราจะได้วาดรูปได้ถูกต้องอ่าทั้งสามเซตมีที่ซ้ำกัน เพราะต้องวาดแบบนี้นะคะ ก็คือ A B C ทั้งสามเซตซ้ำกันคือตัวอะไรลูกตัว D นะคะ ก็เขียน D ลงไป ต่อไปดู A กับ B A กับ B มีตัวไหนซ้ำกันอีกไหม ไม่มี ไม่มีนะคะ A กับ C A กับ C มีตัวซ้ำกันคือตัว E กับตัว F แปลว่า E กับ F เนี่ยต้องอยู่ตรงนี้นะคะ E กับ F B กับ C มีตัวซ้ำกันไหม B กับ C มีตัว B อ่าเพราะฉะนั้น B กับ C มีตัว B ต่อไปก็แค่ไล่เซตให้มันครบเนาะแสดงว่าเซต A ขาดตัว A ดูนะคะในวงกลม A ก็ A D E F A D E F ครบ ในวง B B กับ D B กับ D ไปแล้วเหลือ I J K C มี E F D B แล้ว E F D B แล้วก็เหลือตรงนี้คืออะไรลูก C กับ G C กับ G นะฮะ มีข้างนอกไหม ดูข้างนอกมีไหมก็คือต้องมี A ถึง K ให้ครบ A B C D E F G H ขาดตัว H แล้วก็ I J K นะคะขาดตัว H แปลตัวเดียวแปลว่า H อยู่ข้างนอกอ่ะต่อไปดู A intersect B A intersect B คือวงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น A intersect B เนี่ยก็คือตัว D dog อย่าลืมต้องใส่เครื่องหมายเซตด้วยนะคะ A union B A union B คือ A กับ B รวมกันค่ะอ๋อโทษ A union C คือวง A กับวง C รวมกันก็เขียนมาหมดเนี่ยลูกที่เป็น A กับ C ก็จะได้เป็น A E F D B C G เวลาเขียนเซตแบบนี้คั่นระหว่างสมาชิกของเซตด้วยเครื่องหมายคอมมานะคะ A union B union C ก็ใช่หมดเลยยกเว้นตัวอะไรคะ ยกเว้นตัว H ก็เป็นอันนี้เรียงละกันจะได้ดูง่ายๆ ยกเว้นตัว H นะคะ ต่อไป A union C แล้ว prime นักเรียนคะอยากให้ดูตรงนี้นะคะ A union C คือตรงนี้ A union C A union C แล้ว prime คือไม่เอาตรงนี้ ไม่เอาตรงนี้ต้องเหลือแค่ สี่ ตัวนี้คือ I J K H ต่อไป B intersect C B intersect C คือวง B กับวง C คาบเกี่ยวกัน ก็คือตัว B กับตัว D ต่อไป A prime intersect B A prime คือไม่เอา A intersect B A prime คือไม่เอา A นะคะ intersect กับ B ก็จะเหลือแค่อะไร ไม่เอา A นะ มา intersect กับ B ก็จะเหลือ I J K B นี่เหลือ I J K B อีกรอบนะคะ ข้อนี้ A prime คือไม่เอา A ไม่เอา A ทั้งหมดเลย แล้วมา intersect กับ B แปลว่าซ้ำกันแค่ตรงนี้นะคะ ก็คือ I J K B นั่นเอง ต่อไป A union B intersect C A union B คืออย่างนี้ค่ะ A union B คืออย่างนี้ intersect C คือซ้ำกับ C ก็มี สี่ ตัวนี้เนาะ B D E F นะฮะ B D E F ต่อไป A intersect B intersect C ซ้ำกันทั้ง สาม เซต มีตัวเดียวคือตัว D dog ต่อไป ซ้ำกัน สาม ตัวแล้ว prime เมื่อกี้ซ้ำกันมันคือ D พอไม่เอาก็คือไม่เอา D ตัวเดียว นอกนั้นเอาหมด D ไม่เอานะคะ ต่อไป B prime union C prime B prime คือไม่เอา B ไม่เอา B คือทั้งหมดนี้ ไม่เอา B แล้ว union C prime บางคนแบบ โอ้ แม่หนูจำกฎนี้ได้ว่า prime เนี่ยมันคือ A intersect C แล้ว prime อ่า ได้เท่ากับตัวนี้ใช่ไหมคะ ได้ A intersect C แล้ว prime นะคะทำไงนะ ถ้ามันกระจายเข้ามาก็กระจาย prime แต่ intersect เปลี่ยนเป็น union นะคะเพราะ A intersect C A intersect C คือ D E F เพราะฉะนั้น prime ก็คือไม่เอา D E F นอกนั้นเอาหมดเลย ก็จะได้เป็น A C E F G H I J K นะคะ ก็จะได้ตัวนี้นะฮะ เป็นไง พอได้นะ อ่า วันนี้พอแค่นี้ค่ะ